รูปของกูถึงจะอัดแล้วอัดอีก ก็ยังขลังเหมือนเดิม เพราะตอนกูจะถ่ายรูป กูอธิษฐานตัว และเสกผ้าเอาไว้แล้ว นี่คือคำพูดของพระเกจิคณาจารย์แห่งเมืองชัยนาทหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม สิ่งที่ท่านพูดไว้ในอดีตทุกวันนี้ทุกคนคงจะได้เห็นกันอย่างเต็มสองตา ว่าท่านเป็นผู้หยั่งรู้อนาคต รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าวัตถุมงคลของท่านจะได้รับความนิยมจากประชาชนและผู้ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในตัวท่านณ ปัจจุบันนี้ราคาวัตถุมงคลรูปถ่ายที่ท่านเสกและท่านสร้างขึ้นมาในวันที่ท่านมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ราคาค่อนข้างสูงมากและหายากมากๆเพราะฉะนั้น หลวงพ่อจึงได้อธิษฐานจิตณขณะที่ท่านกำลังถ่ายรูปทุกรูปทุกแบบ ทุกอริยบทของท่านท่านได้อธิษฐานจิตไว้หมดแล้วและได้ฝากคำพูดนี้ไว้ให้กับลูกศิษย์เพื่อบอกต่อลูกศิษย์รุ่นหลังที่จะเข้ามาศึกษาวัตถุมงคลหรือจะมานับถือในตัวท่านจะได้มีความเท่าเทียมกันด้วยความเมตตาที่หลวงพ่อรักลูกศิษย์ทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายที่ทันท่านก็ดีหรือไม่ทันท่านก็ดีล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ทุกรุ่นเพราะหลวงพ่อท่านได้อธิษฐานจิตไว้หมดแล้ว ทุกรุ่นทุกรูปทุกแบบจะผ่านพิธีการปลุกเสกแล้วหรือไม่ก็ตามมีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันหมดเพราะต้นฉบับที่หลวงพ่อได้ทำเอาไว้หลวงพ่อได้อธิษฐานจิตไว้ให้แล้ว นี่คือความเมตตาบารมีของท่านและอย่างรู้อนาคต ว่าวันนี้จะได้รับความต้องการมากในวันที่ท่านไม่อยู่แล้ววันนี้หลายๆคนเกิดประสบการณ์ขึ้น กับวัตถุมงคลของท่านทั้งที่วัตถุมงคลรุ่นนั้นไม่ได้ทันหลวงพ่อปลุกเสกเองเป็นรุ่นที่สร้างขึ้นมาใหม่แต่เป็นรูปที่ท่านได้เคยอธิษฐานจิตไว้แล้วมีความขลังเฉดเช่นเดียวกัน ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับวัตถุมงคลของท่าน ที่เรียกว่ารุ่นย้อนยุคทุกรุ่น ถ้าให้ผมเล่าวันนี้ทั้งหมดคงจะไม่หมดอย่างแน่นอนเพราะประสบการณ์วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยที่เป็นรุ่นย้อนยุคก็ตามก็เกิดขึ้นกันทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดคงกระพัน ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองชีวิตตกต่ำกลับกลายเป็นดีขึ้นไม่เคยมีโชคลาภกลับกลายเป็นมีโชคลาภ พลิกชีวิตมาหลายคนแล้วด้วยเดชอำนาจบารมี ของวัตถุมงคลของท่านที่เรียกกันว่ารุ่นย้อนยุค เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอหยิบยกตัวอย่างสักหนึ่งเหตุการณ์ เป็นบุคคลที่รู้จักกับผมเป็นอย่างดี เป็นคนที่สนิทใกล้ชิด เรื่องนี้เชื่อถือได้ แล้วเขาก็เล่าด้วยความจริงใจขณะที่ผมฟังอยู่ ผมเชื่ออย่างเต็ม 100% เพราะตัวผมเองที่ผมได้นั่งเล่าอยู่ขนาดนี้ ตัวผมเองก็เคยมีประสบการณ์กับหลวงพ่อกวยมามากมายหลายครั้ง จึงทำให้ผมต้องทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมา เพื่อเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อกวย ให้คนที่ยังไม่ได้รู้จักหลวงพ่อ ได้รับรู้ถึงบารมี ความเมตตา ความรักลูกศิษย์ของหลวงพ่อ ผมขอเริ่มเล่าเรื่องที่คนใกล้ตัวของผมได้ประสบพบเจอมาแล้วกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของเขา ถ้าเกิดว่าใครทำงานโรงงานจะรู้กันเป็นอย่างดีว่าพอถึงเวลาสิ้นปีจะต้องมีการคัดคนออก แล้วส่วนใหญ่คนที่ถูกคัดออกมักจะเป็นพนักงานใหม่ เขาก็คือกลุ่มในหนึ่งในนั้นที่เป็นพนักงานใหม่ และที่สำคัญเลย เขาไม่มีเส้นสาย เขาไม่รู้จักใครในนั้นเลย เขาเพิ่งเข้ามาทำงานได้ประมาณสัก 3 เดือนกว่าๆ แล้วก็ถึงรอบที่เขากำลังจะคัดพนักงานออก และเขาโคงหรือรุ่นพี่ก็มีการมาสะกิดบอกบ้างแล้ว ว่าหนึ่งในนั้นคือเขานะที่จะต้องถูกไล่ออก เขากลับบ้านไปด้วยความเคร่งเครียด ไม่รู้จะทำสิ่งใด ก็ไปนั่งเปิดโทรศัพท์เล่นปกติทั่วไป จนมาเจอรูปหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ทำให้เขานึกออกได้ว่าเขาเคยเช่าบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม และเขาก็มีความนับถือหลวงพ่ออยู่ด้วย เขาจึงได้ไปหยิบรูปของหลวงพ่อขึ้นมา แล้วก็วางไว้บนพานเล็กๆที่เขามีอยู่ หยิบธูปมา9 ดอก ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งนะโม3จบ และสวดด้วยคาถา บูชาสักการะหลวงพ่อ แล้วก็บอกความทุกข์ร้อนในใจ หลวงพ่อครับ ผมกำลังจะโดนไล่ออกจากงานครับ ขอความเมตตาบารมีจากหลวงพ่อ ช่วยดลจิตดลใจเจ้านายผมหน่อย อย่าให้เขาไล่ผมออกเลย เพราะผมก็ได้เพิ่งเข้าไปทำได้ไม่นานนี่เอง แล้วเขาก็ปักธูปลง เช้าวันต่อมาเขาก็ไปทำงานปกติ หลังจากนั้นผ่านมา1 สัปดาห์ การประกาศรายชื่อก็ออกมา ผลปรากฏว่ารายชื่อที่คัดพนักงานออก ไม่มีเขาอยู่ในนั้น เขาดีใจมาก ด้วยความดีใจเขารีบกลับมากราบขอบพระคุณหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม พอเวลาผ่านพ้นไปได้สักประมาณ2 อาทิตย์ ข่าวดีก็เกิดขึ้นกับเขา เพราะหลังจากนั้นมาเขาได้บรรจุเป็นพนักงานประจำ นี่ก็คือหนึ่งเหตุการณ์ที่คนใกล้ชิด และสนิทกับผมมาเล่าให้ฟัง ก็เป็นประสบการณ์ทางด้านการงานนะครับ ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินกันบ่อยครั้งนะครับ ก็เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยแหละครับ คือเมตตาบารมีของหลวงพ่อ ไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตาม จะรวยจะจน ท่านก็พร้อมที่จะช่วยเหลือขอแค่ศรัทธาและจริงใจ กราบหลวงพ่อด้วยความศรัทธาอันแท้จริงที่มีต่อหลวงพ่อหลวงพ่อก็พร้อมที่จะช่วยเหมือนที่ท่านเคยบอกเอาไว้มึงนับถือกูเป็นครูแล้วกูจะทิ้งมึงได้ไง นี่ก็คือเรื่องราวดีๆและประสบการณ์ดีๆของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของเราด้วยนะครับถ้าดูแล้วถูกใจฝากแชร์เผยแผ่บารมีของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับ